วันนี้ผมจะพาไปพอการแข่งขันเรือยาวชิงชนะเลิศแห่งลุ่มน้ำจางที่บริเวณวัดบ้านหนอง ตำบลน้ำโจ้ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง เทศบาลตำบลน้ำโจ้เปิ้นจัดมาปีนี้เป็นปีที่29แล้วครับ
อันนี้ทีมอย่างครับไหม เจ้าพ่อท้องทิพย์แข่งไปกี่รอบล่ะ
สองรอบครับ
สองรอบได้เข้ารอบแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอบต่อไปจะแข่งกี่โมง เอานะ
แข่งบ่ายโมงครึ่งครับ
บ่ายโมงเกิง อ๋อ วันนี้มีทีมเขาแข่งกี่ทีม
8 ทีมครับ
8 ทีม
ครับ
เขารอบหมดเองอะ
ใช่แล้วครับ
เขารอบหมด
เขารอบ4 ทีมครับ
4 ทีมตอนนี้เหลือ4 ทีมแล้วตอนบ่ายนี่นะ อ๋อโอเคโอเคเจ้าพ่อทองทิพย์ อันนี้เป็นห้องนักกีฬาทีมเจ้าพ่อทองทิพย์ โอ้รับกัน เป็นแถว
ที่จุดลงเรือ เวลา
งาไป เจ้าพ่อทองทิพย์ ไปต่อ เอาไปพอบรรยากาศของสีสันของการแข่งขันที่วัดบ้านหนอง นี่บรรยากาศที่วัดบ้านหนอง ครับ อันนี้เป็นให้พักกินข้าวกันอยู่ ผมมาถึงตอนเที่ยงพอดี ลูกกินตัวคนได้ก็ครับ
ครับผมครับผม
<laughs> โอ้อันนี้นักกีฬาทีมอย่างครับ
ผมมาเชียร์ครับ
อ๋อนึกว่ามาแข่งเตเปิล
มาเชียร์ครับ
มาเชียร์เนาะเชียร์ทีมอย่างครับ
เชียร์ทีมลำน้ำจางครับ
ลำน้ำจาง
ตกรอบไปแล้ว
ตกรอบไปแล้ว <laughs> แล้วตอนบ่ายนี่แข่งรอบสองเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ ไป กองเชียร์ ของแต่ละทีมก็มา อันนี้เรือของกรรมการนี่ก็
ยังครับ
อันนั้นเรือ ติดกรรมการก็
เนี่ยนั่นไม่กู้ภัยนะครับ
ไปกู้ภัย
ล่มเฮียล่มเฮีย
แล้วเรือติดแข่งนี่เหรอ
เนี่ย
อันนี้ใช่เรือกลางกองกลางหมดเลย อ๋อเปิ้นมีเรือกี่ลำนี่
สี่แล้วใจสองเนาะ
สีละใจสอง อ๋อแข่งทุกปีเนาะ
ครับทุกปี
แล้วมาเชียร์ทีมอย่างครับ ทีมอย่างครับ
มา
วันนี้มาเสียเจ้าฮะ
ส่วนมากจะเชียร์บ้านเดียวกันเนี่ย
บ้านเดียวคือบ้านหยัง บ้านเดียวคือบ้านหยัง
บ้านหนองเนี่ยครับ
บ้านหนองอ๋อบ้านหนองเนาะ บ้านหนองส่งเข้าประกวดกี่ทีม
บ้านหนองมูซีกับสองทีมเนาะ
พอตอนแล้วเอาคนฝีพายจากไหนมาล่ำเหลือนี่
มัน
ขายกับบ้านเดียวกันเนี่ยครับ
บ้านเดียวกันนี่ละออนนี่ฮึกขนาดเลยบ่
ครับฝึกมาเขามาฝึกทุกวันวางก่อนนะ
โอ้
ความพร้อมไง
ความพร้อมเนาะ
ครับอย่างนักมวยเนี่ยซ้อม
ต้องซ้อมบ่
ครับต้องซ้อม
แล้วมีตัวแทรกจากที่อื่นมาตัวผงก่อนนักกีฬาทีม
น่าจะบ่มีครับ
บ่มีเนาะส่วนมากก็จะเป็นทีมบ้านหนอง
ครับส่วนมากก็จะ เป็นคนในท้องถิ่นเนี่ยในบ้านหนองเนี่ย
อ๋อครับ
แล้วก็ทีมบ้านม่อนเป็นมาสองมาให้ทีมหนึ่ง
ครับ ตอนนี้นะบ้านม่อน
บ้านม่อนมาทีม
บ้านม่อนอยู่ไหน
บ้านม่อนเต้นมันจะอยู่ข้างๆเวทีมันครับ
ครับอ๋อตะปุ่นไง
บ้านม่อน
จะมีบ้านม่อนบ้านต่อ
อ๋อบ้านต่ออีกอะ
แล้วก็บ้านหนอง
ที่แข่งกันนี่นะ
บ้านหนองสองหมู่บ้านหมู่บ้านละสองทีม
ฮัลโหลอันนี้เปิดโอเพนก็ หมายความว่าคนต่างอำเภอก็มาแข่งได้หรือว่าเฉพาะอำเภอเมทะ
อ๋อเฉพาะตำบลครับ
ตำบล อันนี้ตำบลน้ำโจ้
ครับตำบลน้ำโจ้
อ๋อ ตีลำปางนี่มีตีเดียวบ่
ครับวันนี้นะ
วันนี้นะ
วันนี้คิดว่าคงจะมีทีเดียวอะ
แล้ววันพุธเหรอ
วันพรุ่งมีแล้วครับวันนี้เดี๋ยวจบเลย
วันพุธมีเนาะ เดี๋ยวจบเลย
ครับ
ใครจะเป็นแชมป์ในหู้เนาะ
ครับบึดใครจะเป็นแซมกับหัว
ครับ
เพราะว่าเป็นโควิดเชิญนักบ่ได้
<laughs> อ่านบ่ <laughs> มันโควิดเนาะ
ครับ
ตามรัก2 วัน
สามารถ2 วันนี่นะครับ
กลุ่มปีมาแค่2 วัน
อีต้องมีเรือแข่งเป็นเกือบร้อยเบิ่งหาเนาะถ้า2 วันนี่
มา
มาถึงเนาะ
มันก็แค่10 กว่าทีมมันเนาะยังเก่งอ่ะ 11 12ทีมมันเนาะ
10 กว่าทีมนะครับ แต่จำกัดเรื่องในตำบลน้ำโจ้อย่างเดียวเนาะ
ครับ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวปีหน้าก็จะมาใหม่ปีนี้เดี๋ยวจะมารอพอรอบสอง เดี๋ยวผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ไปพอบรรยากาศก่อนวันนี้มาเชียร์ทีมอย่างครับ บ้านหยาง
เชียร์ทุกทีมค่ะ
ทุกทีมและอยู่บ้านอย่างครับ
บ้านหนองเจ้า
นะ
บ้านหนองเนี่ยเนาะ บ้านหนองนี่ส่งหลายทีมกันเนาะ
สี่หรือว่าห้า พ่อก็ยาดม จาง ห้าก็มันต่อสองมันหมอนหนึ่ง
โอ้ไล่กาดนอกคนนี่
แต่มันก็ สมัครเล่นกับเมียเนาะ
<laughs> ครับอันนั้นละแล้วเขารอบไปหมดแล้วเนาะ
เข้ารอบกี่คนเนี่ยเข้ารอบ สาม เข้ารอบสามเดี๋ยวตอนบ่ายไป
แข่ง
แข่งต่อจ้ะ
ตอนนี้มันกี่โมงเนี่ย เกือบบ่ายโมงละ
ก็จะเฮือเซตประมาณ3 โมง
ครับ
จะเฮือเซตค่ำ
เพิ่งเซตบักค่ำๆเนาะถ้าอันมันจะโนวะ
จ้ะ จะหนัว
<laughs> มันจะโหนมันจะหนัว <laughs> ลำปางเป็นว่าได้อันหนัวเนี่ย
หนัว
หนัวเนาะอ๋อหนัว แล้วกำอื่นมีก่อนลำปางเนี่ยหนัวเนี่ย
หนัว
หนัวนี่ ก็คือเขาหม่อนกันเขาอะเขาก็ว่าหนัวเนาะ
หนัวกันเนาะ
มั่ว
อ๋อโอเค
หนัวแต่หนัวว่า
หนัวแต่หนัวว่าไอ้เนาะต้องอู้แบบลำปางอ๋อ สำเนียงลำปาง
เนื้ออื่นก็เนื้ออื่นก็
ละอันลำปางคมบางหนาเนาะ
เออ
ลำปางเชียงใหม่บางลำปางหนา
เออแตะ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 ขอบคุณครับ ครับผมเชียร์ทีมบ้านหยัง
ม่อนแสนสีครับ
บ้านซอยสี่
ม่อนแสนสี
ม่อนแสนสีเขารอบหรือยัง
เข้ารอบแล้วครับผม
โอ้เก่งเนาะเก่งเนาะ
ครับ
แล้วปีนี้ส่งเข้ากี่ทีม
ทีมเดียวครับปีแรกครับ
ทีมเดียวปีแรก
ครับผม
อ๋อเด็ดเด็ด
ก็คือปีนี้ปีแรกที่บ้านม่อนแสนสีลงนะครับ
ครับ
ก็ได้เข้าชิงผมก็ภูมิใจเนาะ
ครับดีดีดี
ครับ
ละออนช่วยกันเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนขอบคุณครับ ม่อนแสนสีอยู่ตั้งใดผมบอกวุนเนอร์เปิ้นบอกผม อันนี้กองเชียร์ กองเชียร์รุ่นเยาว์ ทีมอย่างครับ
น้ำจางเจ้า
อันนี้ทีมอย่าง
น้ำจางเจ้า
น้ำจาง
ลูกแม่น้ำจางเจ้า
ลูกแม่น้ำจางส่งเข้าประกวดกี่ทีม
ไอ้ทีมเดียวเจ้า
ทีมเดียวแล้วเขารอบไหมยัง
ยังไม่ได้เข้าเจ้าตกรอบแล้ว
ตกรอบ <laughs> ดีมากวันนั้นได้เข้ารอบสองสักคำ ปีหน้าเอาใหม่เนาะ
น้ำจางมาเจง
ทีมน้ำจาง ปีหน้าเปลี่ยนชื่อใหม่เนอะ เอาเป็นทีมน้ำเข้มมีเนอะงั้นมันต้องจางละ <laughs> ขอบคุณครับ ครับ กองเชียร์นี่แม่ไม่เฝ้าลูกกะ
เฝ้าลูกบ่าว
<laughs> ลูกบ่าวต้องหน้าตาดีขนาดเล็กกันเนี่ยมันก็
ดีกะ
ดีเนาะมีแฟนหรือยังวะ
ลูกบ่าวบ่มีแฟนจ้ะ
นี่
จะเจ้าหาต้องคุณกันมาเฮ้อ
<laughs> เอาซ่อจึงไหมบ่
อยู่จังใหม่แหละ
คือเขาไปซ่อเอาคนเดียวเนอะ
เหมือนกันนะเนาะ
นะครับครับ
เจ้า
ขอบคุณครับแม่ครับ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ไปต่อไปต่อโอ้แม่ยังมาเปิดเพลงอ่ะ
มันยากเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับแม่ แม่เป็นเจ้าของเครื่องเสียงกะครับ
ใช่
เนาะนึกว่าเฝ้าเครื่องเสียงนี่
ใช่
<laughs>
ของมู
มาเฝ้ามาหนังนี่เนาะ แล้ววันนี้มาเชียร์ทีมอย่าง
โอ้ทีมเน้นนะก็เชียร์บ้านดีลูกดีหลานนะ
บ้านลูกทีมลูกทีมหลานบ้านแม่อยู่บ้านอย่าง
บ้านหมู่เก้า
หมู่เก้าหมู่เก้าบนห้องบ้านอย่างอ่ะ
บ้านหนองหมู่เก้า
บ้านหนองหมู่เก้า
อันนั้นบ้านหนองหมู่สี่
อ๋อมันมีสองหมู่
เจ้า
อ๋อ4 กับ 9เป็น13
ฮะ
4 กับ 9เป็น13 <laughs> ขอบคุณครับแม่ครับ
เจ้า
ที่แม่ชื่อแม่หยัง
แม่มาเจ้า
แม่ไม้เนาะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้กองเชียร์มันกว่ากองเชียร์มันกว่า กองเชียร์มันครับ โอ้โดโดโดกองเชียร์
พ่อทองเพชรร่องน้ำสีขาวกันห้าร่องน้ำสีแดง เพชรพ่อทองเพชรพ่อทองเพชรหนีหนีจุดจำบึดจุดจำ
ปีนี้รางวัลที่หนึ่งอะไรครับ
รางวัลที่หนึ่งของคือ 8,000 บาท
ครับ
รางวัลที่สอง 6,000 บาท
ครับ
รางวัลที่สาม คือ 5,000 บาท
ครับ
แต่มันจะมี ลดลงมารางวัลที่สี่ <laughs> มีที่สี่แถมมาอีก ให้ 3,000
ครับ
แต่หลังจากนั้นบำรุงเรือที่เข้าแข่งเนี่ย จะได้ 2,000 บาท
โอ้
2,000 บาท
ครับครับ
แต่จะมีผู้สูงอายุ
ครับ
มาพายเรือโชว์เขาเรียกว่าโชว์ ตรงนี้จะคือ ทีมละ 1,500 บาท
ครับ
ครับแต่มาโชว์เฉยๆนะ
ครับ
ก็ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะครับนำโดยท่านนายกตวงรัตน์โลสุนทรนะครับเนาะเพิ่นก็มีนโยบายที่สนับสนุนด้านการท่องเที่ยวและการกีฬาของจังหวัดลำปางนะครับและในโอกาสต่อไปเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเองโดยท่านนายกตวงรัตน์โลสุนทรอาจจะเข้ามามีส่วนร่วมหรือให้การสนับสนุนในการแข่งขัน เรือยาวของตำบลน้ำโจ้ต่อไปในโอกาสต่อไปแห่งสักข้างหนึ่งนะครับผม ครับผม
ครับขอบคุณท่านสจนักๆเลยนะครับ คู่นี้เป็นระหว่างเจ้าแม่ทองทิพย์ครับ ทีมชั้น 5กำลังลงเรือลงเรือ ก็ไปที่ร่องน้ำก็ไปที่จุดสตาร์ท คู่แรกของตอนบ่ายรอบสอง
นี่มันจอยอ่ะนี่มัน
ไปละ เจ้าแม่ทองทิพย์ไปละ
ร่องน้ำขาวนะครับ จันห้าจะได้ร่องน้ำแดง เที่ยวแรก ที่สอง ผู้จัดการทีมคือไอ้สายันกันไทย
เดี๋ยวไปซอตตี้ก่อน
ทีมชั้น 5คือ ท่านประธานสภาเทศบาลคือท่านสทสมบัติสายยศครับ ไอ้น้ำ คุณชัย เพื่อชัยชนะ
เอาละครับวันนี้ทีมเจ้าแม่ทองทิพย์ครับ ทีมจันห้า มากันแล้วครับ
สีแดง ทีมเจ้าพ่อทองทิพย์จ้ำเอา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 นะครับจ้ำจ้ำเจ้าพ่อทองทิพย์เจ้าพ่อทองทิพย์จ้ำจ้ำหนีจ้ำหนี จันห้า จันห้าจันห้าหายใจลดต้นคอหายใจลดต้นคอทีมเจ้าพ่อทองทิพย์หนีเจ้าพ่อทองทิพย์หนี
โอ้กองเชียร์มันกว่ากองเชียร์มันกว่ากองเชียร์มันครับ โอ้โดโดโดกองเชียร์
พ่อทองเพชรร่องน้ำสีขาวกันห้าร่องน้ำสีแดง เพชรพ่อทองเพชรพ่อทอ
เอาละครับ ล่องน้ำสีขาวชนะ ตอนนี้ผู้ชนะที่สามก็คือล่องน้ำสีขาว
รอบนี้เป็นการแข่งขันชิงชนะเลิศรอบแรก ซ้ายมือคือทีมแม่คนงาม ขวามือคือศิษย์เจ้าพ่อทองทิพย์
ใจเสียแข่งมันต่อพวกนี้ มันหมอนนะ มันหมอนน้ำ มันหมอนน้ำมันหมอนน้ำ
รอบแรกศิษย์เจ้าพ่อทองทิพย์ชนะไปนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เป็นการแข่งขัน ครั้งที่สองของการชิงชนะเลิศระหว่างทองทิพย์กับแม่คนงาม สตาร์ทแล้วครับ ตอนนี้ แม่คนงาม รู้สึกจะนำไปหน่อยแล้วครับ แม่คนงามนำไปหน่อย จะปอดทางทิพย์ตัวก้นมาแต่ก็สูสีกันน่าดูนะครับ ดูตัวดู อ๋อตอนนี้แม่คนงาม แม่คนงาม ครับ รอบที่สองนี้ปรากฏว่า <laughs> แม่คนงามชนะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการแข่งขันรอบที่3เป็นนัดตัดสินใจนัดชิงชนะเลิศนะครับลุ้นต่อไปในอันดับที่ครั้งที่3ตอนนี้ถึงรอบที่อย่างแล้วครับ
ตอนนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ชิงชนะเลิศ
ซึ่งทำการแข่งขันไป 2เที่ยวละนะครับโดยทีมเจ้าพ่อทองทิพย์
ครับ
จากตัวแทนจากบ้านต่อหมู่3หมู่ 10เป็นชนะในเที่ยวแรก
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เพิ่งแข่งจบไปนะเที่ยวที่ 2ปรากฏว่าทีมแม่คนงามตัวแทนจากบ้านม่อนแสนสีหมู่6 และ
ครับ ครับ
บ้านประม่วงหมู่ที่
ครับ
8เป็นฝ่ายชนะ เสมอกัน1-1
1-1แล้วเนาะ
ครับ เลยต้องทำการแข่งขันเที่ยวที่3เพื่อหาผู้ชนะ
ครับ
ซึ่ง กติกาคือว่า ถ้ามีเที่ยวที่3เนี่ยต้องไปจับฉลากหาล่องน้ำ
ครับ
นะครับซึ่งการจับฉลากล่องน้ำได้จับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
โดยทีมแม่คนงามตัวแทนจากบ้านม่อนแสนสีและบ้านประม่วง
ครับ
จับได้ล่องน้ำสีแดง
สีแดง
นะครับแล้วก็เจ้าพ่อทองทิพย์จับได้ล่องน้ำสีขาวครับผม รอดูครับเดี๋ยว
<laughs> รอดู
เราชิงอันดับ3 นะครับ
ครับ
มีถึงดีกามี3เที่ยวเหมือนกันนะครับเป็นประวัติศาสตร์ปีนี้ปีพ.ศ.
ครับ ครับ
2564ชิงชนะเลิศนะครับรอบชิงชนะเลิศมี3เที่ยวมีดีกาเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวแฮมบักกี้นาทีข้างหน้าเขาจะฮู้ว่าแชมป์เรือยาวประจำปี 2564 ระหว่างเจ้าพ่อทองทิพย์บ้านต่อหมู่3หมู่
ครับ ครับ
10และแม่คนงามนะครับบ้านม่อนแสนสีหมู่6บ้านประม่วงหมู่ที่8 ไผจะเป็นเจ้าสายน้ำแห่งลำน้ำจางปีนี้ครับผม
ครับ ปีนี้เดี๋ยว ติดตามอย่ากระพริบเนาะ
อย่ากระพริบครับท่านผู้ชมครับทีมแม่คนงามเนี่ย
เป็นทีมที่มาจากบ้านป่าม่วงบ้านม่อนแสนสี
ครับ
เปิ้นบ่มีลำน้ำอย่างเอ
อ๋อ
เปิ้นมีกับลำเหมือง
ลำเหมือง
ครับทีมนี้นะครับได้ฮู้จักเหือได้หันเหือ
ครับ
และได้มาซ่อมบ่ถึง10 ครั้งแต่ทะลุมาถึงรอบชิงได้ โปรดติดตามครับท่านผู้ชมครับว่าเจ้าแม่คนงามตัวแทนจากบ้านม่อนแสนสีและบ้านป่าม่วงทีมที่บ่มีน้ำบ่มีลำน้ำอย่างนี้แต่มาชิงครับ
ครับ
ติดตามครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไอ้สนิทครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ มาแล้วครับรอบสุดท้ายมาแล้วครับ ออกมาแล้ว มาแล้วครับ ตอนนี้แม่คนงามนำมา ตอนนี้แม่คนงามนำมาอยู่ แม่คนงามนำมาอยู่สัก2 9 2 ตัว เอาละครับแม่คนงามนำมาครับ ตอนนี้แม่คนงามนำมา โอ้ครับแม่คนงามนำมาครับแชมป์ตัวใหม่ปีนี้น่าจะเป็นแม่คนงาม แชมป์ใหม่ปีนี้น่าจะเป็นแม่คนงาม เอาละครับแม่คนงามมาชนะ เอาละครับ แม่คนงามชนะครับ แม่คนงามเข้าได้ทีหนึ่งโอ้ โอ้ เสียดาย